สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวการทำผมลอนๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่แนว แต่ว่ามันนานนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยถูกมากค่ะ <laughs> นี่เองเจ้า ราคา 100 บาทนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 140 บาท ต่อแม่ค้าแล้วนะคะ จาก 180 เหลือ 140 นะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับสาวๆที่มีติดบ้านไว้ แต่ว่าทำออกมาแล้ว ไม่ได้ดังใจนะคะ วันนี้ดาด้าก็จะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะว่าผมดาด้าเนี่ย 140 บาททำยังไงนะจ๊ะ อันนี้คือเราก็ต้องแบ่งผมนะคะ เป็นสองข้าง ข้างนี้เราก็มัดไว้ก่อน แล้วก็ข้างนี้เราก็แบ่งครึ่ง อันนี้ครึ่งล่างใช่ป่ะ แล้วก็ครึ่งล่างเราเสร็จแล้ว นี่ ไม่ดู นะจ๊ะ แล้วก็ครึ่งบน ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ ฮ่าฮ่า เหยิงมาก เลยทีเดียว เราจะทำให้มันเป็นลอนแบบ ยุ่งๆนิดนึง เซ็กซี่เล็กๆเบาๆอะไรอย่างนี้ นี่ แล้วก็หนีบแบบนี้นะจ๊ะ คือว่าตอนนี้กำลังเก็บตังค์ไปซื้อเลอซาชาอยู่นะคะ ก็ใช้อันนี้ไปก่อน ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเลอซาชานี่อยากได้มากเลย แต่มันแพงนะจ๊ะ ก็ใช้นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ จะไม่ลอนแบบ ออกอย่างเดียวหรือเข้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ เราจะ ไม่ค่อยเป็น เราจะลอนเข้าลอนออกลอนเข้าลอนออกแบบนี้นะ เพื่อที่จะให้มันแบบไม่ดูเป็นทางการมากเนาะ แล้วก็ไม่ดูแบบ เป๊ะเวอร์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็วันนี้พี่ๆขอมานะคะว่า เฮ้ยลอนผมให้ดูหน่อย คือว่าไม่ได้ใช้ของแพงเลย 140 ไปซื้อเอาตลาดเจเจอะไรอย่างงี้ ขายส่งเครื่องสำอางเครื่องทำผมไปซื้อมานะคะ ก็ลองมาทำดูที่บ้านคือว่าไม่เสียหายแล้วก็ถ้าเราทำสวยคือว่าเราทำไปเรื่อยๆทำสวยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรจะเป๊ะเราก็จะแบบเฮ้ยลอนทรงไหนอยากลอนทรงนี้วันนี้อยากลอนเข้าวันนี้อยากลอนออกวันนี้อยากลอนแบบผสมอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะจ๊ะ คือว่าข้อเสียข้อดีคือราคาถูกใช่ไหมคะ ข้อเสียคือว่าเราต้องเอาไว้นานนิดนึง แต่ถ้าเป็นเลอซาชาข้อเสียคือแพงไปนิดนึง แล้วก็ข้อดีก็คือว่ามันจะลื่นแล้วก็ไม่ทำให้ผมเราแบบ พันกันเลยแบบนี้ แล้วก็ ใช้ดีมาก อันนี้เราลอนออกใช่ป่ะ แล้วก็ลอนเข้าบ้าง ลอนเข้า คือว่ามันต้องใช้เวลาค่ะใครสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะคะ ก็ ควรจะไปซื้อที่มันแบบแพงๆ แล้วก็ดีนิดนึง มันจะใช้เวลาน้อย ใช่ อันนี้สำหรับคนที่ งบน้อย เวลานานอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนถามว่าเราเซตยังไงอะไรอย่างงี้ คือว่าถ้าวันไหนเราไม่อยากเป๊ะอะไรอย่างงี้ เราก็ไม่ต้องใส่สเปรย์ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนเราอยากเป๊ะนิดนึง เขาอยากให้แบบมันอยู่นานๆนิดนึง มันไม่แตกอะไรแบบนี้ก็ฉีดสเปรย์นิดนึงนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวสเปรย์ที่หอมแล้วก็ไม่แข็งมาก เหมาะสำหรับสาวๆที่เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปเดทกับหนุ่มๆนะคะ หรือว่าไปมหาวิทยาลัยก็จะมารีวิวให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างเดียวก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอีกข้างนึงแล้วก็ เวลาทรงที่มันเสร็จมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ไว้นานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวซื้อโรซาชามาแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู โอเคปะ ตอนนี้นะคะเลอซาชาก็ได้ออกเขาเรียกว่าอะไรอะ curve เนี่ยที่ลอนแบบเนี้ยออกมานะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่านี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางจะใหญ่กว่านี้มี 25 32 แล้วก็ 38 นะคะ การใช้ก็จะต่างกันเยอะมากเลย เพราะว่า 25 จะออกมาเป็นลอนเล็กแบบ ตุ๊กตาแบบลอนเล็กๆเลยอะแบบคนดัดผมมานะคะ แล้วก็ขนาด 32 นี้ก็จะแบบโอ้มี volume นิดนึงออกแนวใหญ่ๆ แล้วก็สวยอะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ ส่วน 38 ก็จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วก็ดูแบบลอนคลายๆใหญ่ๆอะ อย่างนั้นมันต้องฉีดสเปรย์ ตอนนี้เล็ง 32 ไว้อยู่ ช่อสุดท้าย ย้ำนะจ๊ะ อันนี้ไปซื้อตามตลาด ได้เลย ใครอยาก ผมรอนๆนะจ๊ะ ไปซื้อใช้ได้เลย อันนี้มันก็จะไม่เล็กมาก สังเกตว่ามันจะมีขนาดเล็กกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เล็กมากนะคะ ดูสองข้าง เปรียบเทียบ เดี๋ยว ก็ดูว่าชอบแบบไหน อันนี้ผมตรง นี่ผมตรง อันนี้ผมลอน ก็ลองดูนะคะว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหน แล้วก็ จะลอนไปงานอะไรนะจ๊ะ พอเราแบบนี้เสร็จแล้วก็ ขยี้นิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งข้างที่เพิ่งเสร็จไปนะจ๊ะ สาวๆคนไหนที่ชอบลอนผม ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็คือลอนเข้าลอนออกไม่ต้องลอนเป๊ะเวอร์จนแบบลอนออกหมดเลยลอนเข้าหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งทำเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ ว่าตอนที่เราจะขยี้ผมหรือว่าเซ็ตผมให้มันออกมาเป็นทรงสวยงามนั้นจะเป็นแบบไหน โอเคปะ